ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ วันนี้เมนูตอนเช้านะคะ วันนี้ยายลุกขึ้นมาหนึ่งข้าวเองค่ะ ท่านชายเพิ่นเมื่อย ขนาดไม่ได้ไปเฮ็ดหยังได้เนี่ย ยังเมื่อยได้ ส้มตำแซ่บๆค่ะ ก้อนเยอะแล้วเผยออกก่อน ส้มตำแซ่บๆแล้วแกงหน่อไม้ส้มใส่หนังหมู แล้วก็หนังประกอบมิสเตอร์ดีนะส่งมาเมื่อวานนี้ค่ะ ถึงเมื่อวานนี่ค่ะยายได้รับแล้วเด้อเนี่ยค่ะ จะเอามาแก้มตำบักหุ่งอยู่ จะเอามาแก้มตำบักหุ่งนะคะ มาค่ะ เอฟ ซี มากินข้าวค่ะ ตำบักหุ่ง มาเด้อค่ะคำใหญ่ใช้ได้พี่ พี่ คำใหญ่ใหญ่ อืม
จางเค็ม
เค็ม
เค็ม
ต้องเอาน้ำปะ อืมนั่นใช่น้ำตาล ข้างเถอะกินรส
นี่เนื้อกลับมันนี่เค็มก็
อืม อืม
แกงหมูใส่อะไรหน่อไม้เค็ม
ใส่หม้อ
เพิ่งเคยเห็น
โอ้ยอย่าพูดมากให้มากิน ไม่เคยเห็นยังไงแกงหมู
แกงหมูใส่หน่อไม้ส้มมาแล้ว เพิ่งเคยเห็น
มาหาหัวให้บ่มีหรอก
เห็นแล้วมีเห็นก็เปิดผู้หลงพวกเห็นแล้ว ไม่เห็น
ตกมาที่นครเนาะ โอ้ยเจ็บแผล กินข้าวก็บอกอร่อยแล้ว เอฟ ซี เอ้ย
รถไปแล้วบ่ตก เกเสียบ หมดอนามัย
ดูขี่รถไปบอกคิดที่จะไปส่งเลยนะ เห็นไหมรับผิดชอบมันเนี่ย รู้จักแต่เงินแน่
ไปพาไปก็ไป
อืมก็คืออืม ชวน เอฟ ซี กินข้าวนะปึกหลาย
อ้าว ชิมดูแล้วคำหนึ่งเนาะ เอามามามา กินข้าวด้วยกัน ตำมะละกอ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่อะไรใส่หนังหมูหรือเปล่า มีแต่หนังเนาะ มาทุกคนทุกคนทุกคนทุกท่าน
เย้เอ้ย เย้ มาเร็วๆ เละก็กวาดไปเอาน้ำตาลมาใส่สิ ให้พ่อเฒ่า
เอาอย่ากินอันนี้
แกะเลย
ก็เลย
อืม
เผ็ดบ่
เผ็ดให้แล้วแต่เอาน้ำตาลมาใส่
เยอะ
เจ๊เพิ่น จะเผ็ดบ่
ปุ๊บไปนั่งกับพ่อเฒ่ายายจะถ่ายคลิปเอา อามิดบาดโลนาลีลา
มันมีน้ำ ต้องลงน้ำ
เธอตาม
นางผู้ไปนั่งผู้กับพ่อเฒ่าผู้ยายจะถ่ายคลิป
เมื่อกินคือมือเมื่อต่ำคือไม่เค็มว่ะ
เลย เมื่อเช้านี้พูดว่าไงอ่ะ โอ้นอนตื่นสายแฮะนึกนึกข่าวเฮ็ดหยัง วะ เลยมากินมันชิ้นหนึ่งอ่ะ หนังประกอบ นี่ค่ะ หนังประกอบมิสเตอร์ดีค่ะ อือหือสุดยอดกรอบ เยมชอบมากินกับข้าวสวยนั่นเลย เยชอบค่ะมันจะดีขอบคุณมากๆค่ะ ก็ให้ขายดิบขายดีแล้ว ถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจสั่งซื้อเลยเด้อ สั่งมาในเบอร์ยายก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ยายก็จะ add ไลน์ไปหามิสเตอร์ดีค่ะ ให้มิสเตอร์ดีส่งให้ค่ะ นะคะ คุณจะสั่งกี่ห่อกี่ห่อก็ได้ค่ะ จริงๆ อืม อร่อยไหมเออ เอามาเทตรงนี้ก็ได้นะ จากน้อย อืม เออพอพอพอ เยอะเกินไปไปปะ
อืม
เข้าแก๊บเลย กินกับอัน เอามาหุง สุดยอด เห็ดปวกมันออกมาเนี่ย แม่นผู้ใดกินข้าวบอกเอาเห็ดใส่ตู้ให้ยาย
เออเลย การเฮ็ดนั่นน่ะ
มันบูด ก็เอาเข้าตู้ให้ยายเฮ้ย
เรามีบอกกันเหรอ
โอ้ยมันระบอกจ้างเท่าชื่อเท่าหัวล้าน มันละเป็นเผลอ กินแล้วก็นอนเบิ่งหนังฮะ มันหูจักเผลอพอเท่า ตาถานี่นะ หูจักแต่กินไปวันๆ เมื่อเช้าทำท่างอแงบนนึกนึ่งข้าว คิดว่ายายไม่มีมือหรือไงวะ นึ่งกินได้เว้ย แซ่บบ่ เนี่ยแซ่บบ่มาดามนึ่งข้าวให้กินมื้อนี้แซ่บบ่ เท้าหากินแต่บ่มีมันกลัวอ้วนเดี๋ยวเบิ่งพุงกลัวฮอดพุงควาย
นั่นแล้วมันจึง ไม่จะกินมัน
เฮ้ยเนาะ เล่เลยกินมันไม่เห็นจะอ้วน
เขายัง อะไร มันยังไม่เสื่อม
เสียงข้างๆของคุณ
การเผา การเผาผลาญมันยังดีอยู่
ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ให้ยายด้วย